สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้าง
อ่าวันนี้
ครับ
มาเจอกันอีกแล้ว
ล้อมแหลมล้อมแหลม
นะฮะ
มาเอาอะไรมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง
วันนี้ต้องบอกว่าลำโพงรุ่นนี้นี่ถือว่า
ฮะ
ไม่คิดว่าจะมีออกมานะสำหรับแบรนด์ดังๆขนาดนี้
ก็ไม่เชิงฮะ
นะ
เพราะว่าเทรนด์สมัยเนี้ย นะฮะก็คือลำโพงสไตล์พกพามีแบตเตอรี่อะไร smart speaker ที่เราเคยพูดกัน
ใช่ ใช่ครับ คือ
ยี่ห้อดังๆเริ่ม
เริ่มมาทำ
สินค้ามาประมาณนี้
ใช่ครับ
การใช้งานประมาณนี้เริ่มเยอะขึ้น
ฮะ
นะฮะ
นะครับก็คือ
ก็เป็นที่น่าจับตานะหลายยี่ห้อเลยครับพี่ช้าง
ใช่ใช่ถ้าพูดถึงในแวดวงลำโพงระดับอ่า high-end นะ
ครับผม
อ่าถ้าพูดชื่อ Denon กลุ่มคนที่เล่นเครื่องเสียงต้องรู้จัก Denon เป็นอย่างดีนะครับ
ใช่ฮะ ใช่แล้วเครื่องเสียงบ้าน
นะฮะ ใช่
ระดับไฮไฟ
นะฮะแต่สำหรับท่านผู้ชมหลายๆท่าน
เรียกว่าฮะ
ที่อาจจะไม่ได้อยู่ในแวดวงของเครื่องเสียงอาจจะไม่คุ้นหู
ครับผม อาจจะไม่คุ้นหูเท่าไหร่แต่ถ้าเดินห้างบ่อยๆก็ต้องเห็นแน่นอน
นะฮะ ใช่นะครับ
ผ่านพอบายผ่านแล้วตามห้างนะฮะ
ฮะ
มีอยู่แล้วยี่ห้อนี้
ครับก็คือรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรพีเตอร์
ก็นะฮะ Denon
Denon นะครับ
Denon หรือ Denon
นะฮะ
หรือว่า Denon ไม่ใช่
ใช่สักอย่างฮะ นะครับ
อ่ะ Denon ฮะ Denon ครับผมอันนี้เป็นของประเทศ
ครับ นะฮะ อะไรพีเตอร์
จุดจุดจุด Japan
จุดจุดจุด Japan นะครับ
ครับแบรนด์ดังจากญี่ปุ่นฮะแต่โด่งดังที่อเมริกา
นะครับ ใช่ยี่ห้อระดับโลกเลยแหละต้องบอกอย่างนี้นะครับ
ครับผม ใช่ฮะแล้วก็วันนี้ก็วกเวียนมาที่ประเทศไทยอะ
นะครับอ่ะมาพูดเลยอันนี้คือเป็นลำโพง
เรียกว่าเป็นใช่ฮะเป็น
แบบพกพา
smart speaker ถือว่าถือว่าเป็นตัวแรกของ
นะฮะ
Denon หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะที่ที่มันมี
น่าจะ ที่พกพานะมัน
Piccolo ตัวหนึ่ง
อ่ามี Piccolo ตัวหนึ่งแต่ว่าตัวนั้นอ่าอาจจะมีไซส์ใหญ่
ฮะ ไซส์ใหญ่ฮะตัวนั้น
นะแต่ตัวนี้คือเป็นเขาเรียกฉบับกระเป๋า
นี่แบบ พกพา
พกพาได้
ใช่ฮะแล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยน่าสนใจทีเดียวตัวนี้เรียกว่า
อ่ะมาว่ากันเลยว่ารุ่นอะไร อ่ะรุ่นอะไร
Denon ENVAYA
อ่านะครับ
นะฮะ ก็คือเขาให้คำจำกัดความมาเลยพี่ช้างฮะ
นี่ฮะ Portable Premium Sound
ใช่ฮะ
Bluetooth Speaker
ใช่ฮะ
เป็นไงฮะ พอ
premium sound เลย
คำว่า Premium Sound เลยนะฮะก็คือกำลังจะบอกว่าแสดงว่าบุคลิกเสียงนี้ต้องไม่ธรรมดา
ใช่ฮะ ใช่ฮะเขามีเสริมครับพี่ช้าง
นะครับ อะไรฮะ
Premium Sound from The Hi-Fi Specialist นะเป็นไงฮะคำจำกัดความเขา
โอ้โหเป็นไง โอ้โหนี่ฮะ
ไม่ได้เกิดขึ้นมาง่ายๆนะฮะ Specialist เนี่ยนะครับผม
ใช่ครับ นะฮะครับผมก็คือแสดงว่าเอ่อ อรรถรสเสียงบุคลิกเสียงต้อง
ไม่ธรรมดา
ใช่นะครับมาพูดกันเลยดีกว่าว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ
โห ครับ ใช่ฮะ
นะฮะ
เอาตามที่เห็นด้านหน้าเลยพี่ช้างฮะ
อืมครับผมมี
เชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้นะฮะ
อ่าครับผม
แล้วก็ได้แน่นอนฮะในรับตัวนี้ APTX ก็คือเรียกว่า
การเชื่อมต่อแบบไร้สายที่
สัญญาณรบ เป็นบลูทูธที่แบบ
ให้คุณภาพเสียงไม่ต่างกับต้นฉบับ
ถูกต้องฮะ
นะฮะ
ก็คือเขาเขียนไว้ เอ พี ที เอ็กซ์ Low Latency ก็แปลว่าสัญญาณรบกวนน้อยนะฮะแล้วก็
ครับผม
มีฟังก์ชัน เค เอฟ ซี ด้วยฮะ
อ่า เค เอฟ ซี ไม่ใช่ NFC
อ๋อ เอ
Near Field Communication
ฮะแตะปุ๊บ
นะครับ แต่ปุ๊บติดปั๊บ
ครับกระดึบกระดึบไปเลยฮะ
เหมือนประกัด หน้ากระดึบกระดึบเลยนะฮะนะฮะ
ครับผม
โอเค
ก็ มาดูข้างในเลยดีกว่าฮะเดี๋ยวอธิบายว่าตัวนี้มีของแถมอยู่ภายในกล่องด้วย
ครับ อ่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันเปิดมาเลยดีกว่าอ่ะขอเปิดเลย
ใช่ ครับผม อ่าโอเคฮะช้าๆเลยแล้วกันฮะ
นะฮะ ระหว่างนี้ที่ลืมมีมีอีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้บอกอันนี้มีแบตเตอรี่ในตัว
ฮะ ใช่ครับ
ใช้ได้นานกี่ชั่วโมงพีเตอร์
สิบชั่วโมงฮะ
สิบชั่วโมงนะครับ
แล้วมีนอกเหนือจากนั้นอุ้มไปก่อนฮะ
อ่ะอ่ะอุบไว้ก่อนนะ
อ่ะที่ให้มานะก็มี
อ่า
เรียกว่า safety instruction ต่างๆนะฮะ
นะครับ นะครับคู่มือ
ครับผมแล้วก็คู่มือฮะเล่มหนาหนามากเลยฮะ
เนี่ยฮะ ฮะ
พี่ช้าง
ไม่มี
มีภาษาอังกฤษ
<laughs> นะฮะ
สองหน้าฮะนอกนั้นเหมือนจะอ่านออกแต่อ่านไม่ออกฮะ
นะฮะครับ
ภาษาอังกฤษแต่ว่ามันมีไม่เอกไม่โทอะไรไม่รู้ฮะ
อืม
หลายภาษาฮะจะไว้ภาษาไทยฮะมีครบเลยฮะ
นะฮะ โอเค
อ่ะผ่านไปพี่ช้าง
ฮะ
แล้วก็ตัวนี้ฮะตัวลำโพงเลย
นี่เจอแล้วฮะเปิดเลยครับนี่ฮะ
มาแล้วฮะ ครับผม
หนาแค่ประมาณสี่เซนหน่อยๆ
ครับ
ความหนานะ
ครับเดี๋ยวมาเหลาถึงความหนากันเอาผมวางให้พี่ช้างถ่ายรูปให้ท่านผู้ชมดูก่อนแล้วกัน
นี่ฮะโอ้โหเนี่ยฮะดูฮะนี่ฮะบางๆนะครับ
ฮะ ครับผม
เนี่ยฮะ
ฮะ
แบบสำหรับคนที่ชอบดีไซน์บางๆเนี่ยโอ้โหตัวนี้ใช่เลย
ครับเดี๋ยวพี่ช้างยืนก่อนฮะ
นะฮะ อายืน
ยังไม่หมดฮะในกล่องยังไม่หมด
ยังไงฮะ มีอะไรฮะ
ตัวนี้มีที่ให้มาคือจะว่าขาย worldwide นะฮะก็เป็นเรียกว่า
อ่าหัวปลั๊ก
หัวปลั๊กอะแดปเตอร์
นะครับ
จะไปเสียบที่ประเทศไหนก็เสียบได้นะฮะเขามีหลายสามสี่เสียบเลยนะแล้วก็ยังไม่หมดพี่ช้าง
ใช่ครับนะฮะ นะครับ อะไรฮะ
ต้องยกตัวนี้ออกฮะ
โอ้โหนี่ฮะ
นี่ฮะ
โอ้โห
ด้านล่างฮะ cover กิลฮะ
เขาโอ้โหเขาแถมนะฮะ
แถมมา
แถมมาคือยังไงตัวนี้
เปลี่ยนหน้ากากได้เหมือนโทรศัพท์ไงฮะ
โอ้โห
สี่สีนะฮะ
เป็นไง
สี่สีตัวนี้สามใช่ไหม
โอ้โหมีสีอะไรบ้างเนี่ย
ก็ที่ตัวมันสีฟ้าอันนี้สีชมพู
ครับ ชมพู
สวยเลยนี่สีขาวฮะแล้วก็สีส้ม
นะฮะสีส้ม
ให้เข้าบุคลิกเลย
โอ้โหนะฮะ
ไม่ต้องเลือกซื้อ
ไม่ต้องซื้อครับแถมให้เลยนะครับสำหรับ
ใช่
Denon รุ่นนี้
ใช่ฮะบางทีถือ
นะฮะ ENVAYA นี่แถมเลย
อาจจะวันนี้สีชมพูอ่าไปอีกวันหนึ่งเอ้ยซื้อตัวใหม่ก็มีหลายตัวอะไรเงี้ย
ฮะ อ่า
ที่ไหนได้มันแถมมา
ใช่ครับโอ้โหเฮ้ย
ครับผม
แม่
ใจปั้มฮะใจปั้ม
ใจปั้มมากเลยฮะแบรนด์นี้ไม่ธรรมดาครับ
ที่สำคัญฮะเนี่ยอันนี้อะแดปเตอร์เขานะฮะก็คือเสียบก็
<coughs> ฮะ สไลด์เข้าไป
สไลด์เข้าไปฮะ
อ่านะครับ
พอเสียบชาร์จได้นะฮะ
นี่ฮะชาร์จได้
สิบสามโวลต์ สองจุดสาม
ครับ
แอมป์นะฮะ
ครับผมนะฮะ
เฉพาะอย่างของเขาเลย
โอ้โห
โอเคผ่านไปเนาะ
นะฮะ
ตัวนี้เดี๋ยว
แม่ประทับใจตรงหน้ากากจริงๆเลย
ครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนหน้ากากให้ดูก็ได้
อ่ะ
แต่ไว้ที่หลัง
ที่หลังฮะ
นะฮะ มันที่ตัวลำโพงก่อน
ครับผม
ครับ มาสำรวจกันเลยครับพี่ช้าง
ฮะ แม่บางจริงฮะนี่ฮะ
ฮะ ตัวนี้ฮะไซส์เรียกว่าขนาด Pocket Book เลยด้านข้างนะฮะ
เออเนี่ยฮะเห็นไหมฮะบางนะครับไม่หนาครับผมอ่า
ครับผม ใช่บางท่านจะรู้กว้างยาวเท่าไหร่ฮะ
อ่า
จินตนาการแล้วเฮ้ยถ้าพกพาไปเที่ยวไปต่างประเทศอะไรเงี้ยยังไงนะฮะ
ครับ ใช่ใส่กระเป๋าได้ไหมหรือจะยังไง
ใช่ฮะ
อ่ะ
มาแล้วฮะ
มาแล้วฮะตลับนี้ <laughs>
ทันใจเลย
นะฮะ
นี่เลยฮะ
เท่าไหร่
ยาวฮะ ความยาว
ประมาณประมาณฮะ
ไม่ประมาณฮะยี่สิบหกเซนเลยฮะ
ยี่สิบหกเซนอ่าโอเค
ครับความกว้างฮะ
นะฮะความกว้างฮะ
ความกว้างไอ้กว้างกว้าง
คมข่วงคมข่วงนะ <laughs> นะ
กว้างฮะ
นะฮะ
ตัวนี้ กว้างฮะสิบสี่จุดห้าเซน
สิบสี่จุดห้าเซน
ครับสูงฮะสูงสูงรู้ความหนา
นะฮะ
นี่เลยฮะติดพื้นนะฮะ ประมาณ
สี่ สี่จุดสอง สี่จุดห้าเซนสี่จุดสองเซน
มัน ครับผมประมาณนั้น สี่จุดสอง เซน
อ่าครับผมนะฮะ
ครับผม ฮะ
เนี่ยฮะ
เป็นไงฮะ
สลิมมาก
ใช่ฮะ
นะฮะ
ยังไม่หมดพี่ช้าง
อะไรอีก
หนักเปล่า
มาแล้วครับตาช่างปลาครับแม่ค้าตลาดสดแถวสะพานใหม่ยืมมานะฮะเท่าไหร่ฮะ
<laughs> เนี่ย มุกเดิม เอานะ ลุ้นลุ้นลุ้น กี่กิโลฮะ
กี่กิโลฮะ
แป๊บหนึ่งฮะ หนึ่งกิโลสองขีดครึ่งฮะ
อ่านี่ฮะหนึ่งกิโลสองขีดครึ่ง
ฮะ ครับผมไม่ถึงสามขีดฮะ
นะฮะ นะครับไม่ถึงสามขีด
กิโลกิโลสองขีดกว่าๆนะครับ
ใช่นะครับ
ก็
ก็ถือว่าน้ำหนักก็พอประมาณไม่หนักนะฮะ
ใช่ฮะ เผื่อพกพาขึ้นเครื่องบินอะไรเงี้ยก็บวกน้ำหนักไปเลยฮะกิโลกว่า
ครับผม นะฮะ โอเคนะครับ
ครับอันนี้เอาที่รองออกก่อนเลยครับ
อ่าเนี่ยฮะมาแล้วฮะ
ทีนี้มาสำรวจเลยพี่ช้าง
ข้างในมีอะไรบ้าง
ใช่ฮะภายในตัวเขามีอะไรบ้างนะฮะ
เออ
ด้านหน้าฮะตัวนี้ ที่ว่ากิวเปลี่ยนได้อยู่ด้านในฮะด้านนอกเป็นตะแกรงเหล็ก
ฮะ ใช่
เนาะฮะแข็งแรงเลย
เหล็กหรือพลาสติกพีเตอร์
เหล็กครับ
เหล็กใช่ไหมฮะ
ใช่ตัวนี้เหล็กนะฮะ
เนี่ยฮะข้างนอกคือเหล็กนะครับ
เหล็กฮะเป็นตะแกรงเหล็กคือส่วนด้านในเป็นกิว
อ่า
cover เป็น cover ผ้านะด้านในเดี๋ยววิธีถอดอีกทีนึง
ครับ เดี๋ยวถอดเดี๋ยวให้ดู
ครับผมส่วนด้านบนเนี่ยฮะ
นะฮะ ฮะ
ก็เป็นโลโก้ Denon
เดนนอนนะฮะเนี่ยฮะ
ชัดเจนแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นไฟ power นะฮะเวลาเปิดจะเห็น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดู
นะครับรอบๆโลโก้นะฮะ
นะฮะ
ส่วนด้านบนฮะ
นี่ฮะแผงควบคุมมีอะไรบ้าง
ด้านบนมาแล้วนะครับก็ ใช่ตัวนี้เลยฮะเป็นหลอด แอล อี ดี indicator แสดง
อ่าครับ
ระดับไฟแบตเตอรี่
อ่า
หรือว่าการชาร์จไฟจะเป็นระดับเอ step ขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะถ้าเต็มคือไฟเต็มนะครับตัวนี้คือปุ่ม
ครับ อืม
power ถ้ามีไฟกระพริบก็คือเหมือนเปิดเปิดแล้วหรือไฟติดอยู่นะฮะนี่ก็สัญญาณ
ฮะ
input แบบ สามจุดห้า
ครับ
นะครับอันนี้ก็ปุ่ม pair Bluetooth หรือว่า reset Bluetooth นะครับแล้วก็บริเวณนี้คือสำหรับแตะฮะ
ครับ ใช่ครับ แตะ
แตะ
เอ็น เอฟซี
เกิบ
แตะเกิบ
ฮะ เกิบ เอฟ เอฟซี
เกิบ เอ๊ะเกิบมาอีกแล้วฮะเกิบโอเคฮะครับผม
อ่ะเกิบอีกแล้วฮะสองเกิบแล้ว ครบคู่แล้วฮะ
นะฮะ
ปุ่มนี้ปุ่ม อะไรเนี่ยพี่ช้างบอกปุ่มนม
ปุ่มนม
มิว
มิวนม <laughs> เห็นมิวต้องเห็นนมนะฮะ
โอ้ ฮะปุ่มเก็บเสียงลำโพงฮะเผื่อมันกำลังคุยกันเสียงดังอะไรเงี้ย
โอเค นะฮะแต่ใช่ ใช่ครับนะฮะ
ก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะ
ครับผมนะฮะ
ด้านข้างฮะ
ฮะ
ตรงนี้ล่างสุดไล่จากล่างเลยต
นี่ ฮะล่างนะครับ
ัวนี้คือสำหรับเสียบชาร์จนะฮะอ่าสำหรับ
อ่านะครับ
wall charge ที่ให้มานะครับตัวนี้คือ
ฮะ
input สามจุดห้า แต่นี้ไม่มีสายแถมมานะครับ
นะ อ่าไม่มีสายแถมมา
ครับผม
เรามีจำหน่าย
ครับผม
ได้นะครับของ Monster เลือกซื้อได้นะครับอ่าครับผม
ซื้อได้ฮะ ใช่ฮะ ตัวนี้สำหรับปุ่ม reset เวลามัน error แบบ search หาไม่เจอสักทีฮะมีปุ่มให้แก้ไขปัญหาได้นะฮะแล้วก็ตัวนี้ครับพี่ช้าง
อ่าใช่ฮะ ใช่ครับ อะไรฮะ
ตัวนี้เป็น ยู เอส บี ฮะ
มีไว้ทำอะไรฮะ
ฮะไม่ใช่ ยู เอส เอ ฮะ ยู เอสบี
ยู เอสยู เอส บี นะ
Mobile Charge
โอ้โห พูดให้ชัดๆ
On the go on the go
on the go นะฮะ
เป็น power bank นั่นเอง
เป็น power bank ในตัว
ฮะเป็นไงฮะ
นะฮะ
ไม่ใช่ว่าเป็นไฟผ่านเฉยๆเป็น
ใช
power bank นะค่รับ
เป็น power bank ในตัวนะครับ แต่โอเคก็คืออาจจะชาร์จได้
ครั้งสองครั้ง
ครั้งสองครั้งนะครับ
ครับผม
นะฮะ แต่เอาไว้เอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินได้ด้วย
ครับผม
เวลา
ฮะ
เปิดเปิดอยู่สมาร์ทโฟนท่านแบตจะหมดตัว Denon ENVAYA ช่วยท่านได้นะครับชั่วครั้งชั่วคราว
ครับผมแต่ว่าที่เจอมาแล้วพี่ช้าง
อะไรฮะ
เล่น เอ็ม พี สาม ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะครับ
มันเป็นแค่ตัว
ฮะ
เหมือนกับเป็นตัวที่ชาร์จนะครับ
ใช่หลายท่าน
มันไม่ได้ฮะ
เห็นรู ยู เอส บี ปุ๊บมือไหลปุ๊บใฝ่ฝันเหลือเกินฮะ
นะ
เอ็ม พีสาม
ใช่ฮะไม่ใช่ครับ ไม่ได้นะฮะ
ครับผมโอ้โหอุตส่าห์ซื้อเครื่องเสียงแบบนี้มาแล้วมาเล่น เอ็ม พี สาม
นะฮะ
อ่ะ
ครับผม
ก็สำหรับชาร์จอย่างเดียวนะครับ
ฮะ ครับ
อีกอย่างหนึ่งฮะความลับ มันมีขาตั้งฮะ
นี
นี่เป็นไงฮะบีบข้างบนอ่ะมันตั้งได้ฮะผมก็ถืออยู่ตั้งนาน
่เป็นไงฮะ นี่ฮะ นะครับนี่ฮะ มีขาตั้งนะครับ
ฮะ ฮะฮะ
นะฮะ
เป็นไงฮะ
นี่ฮะ นี่ฮะแกะ
เป็นปากปากพงาบเลยนะ
ใช่นะครับ นี่ฮะ ตั้งเอาไว้สำหรับให้มิติเสียงคือเอ่อกว้างมากขึ้น
ครับ ครับผม
นะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือพูดง่ายเราจะได้เขาเรียกพูดง่ายการตั้งแบบนี้คือมันทำให้เราสามารถตั้งได้ในทุกๆที่ที่เราคิดว่าอ่า
อยากตั้ง
ใช่ครับ
ครับตั้งแล้วไม่หายตั้งแล้วไม่ล้ม
นะฮะ ตั้งแล้วไม่หาย ใช่ครับนะฮะ
ฮะ โอเคฮะทีนี้เหลืออย่างหนึ่ง ฮะ
การเปลี่ยนหน้ากาก
เปลี่ยนหน้ากาก
อ่ะทำไง
คือนอนมาลงฮะ
ลองหน่อย นอนลงนะฮะ
โอเคฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นหอยเอ้ยเป็นรอย
อ่า
เดี๋ยวเป็นรอยฮะเดี๋ยวเป็นรอย
<laughs> นะฮะ มาลองดูครับว่าเราเพลินเขาแถมมาให้
ครับผม
อารมณ์เดียวกับพวกสมาร์ทโฟนเลย
ฮะ
มี
ฮะ
หน้ากากเปลี่ยนให้
ก็เนี้ย
นี่ฮะแงะ
ง้างง้างออกเลยฮะ
ง้าง ง้างหรือแงะ
ง้าง step แรกก็ดึง step สองเลยฮะหลุดออก่มา
อาคือดึงขึ้นเฉยๆ
ครับผม
นี่ฮะอ่ะก่อนเปลี่ยนหน้ากากมาพูดถึงรายละเอียดลำโพงก่อนดีกว่า ลืมพูดตรงนี้ไปด้วย
ครับผม ฮะ
นะฮะ
ตรงนี้นะฮะตรงนี้เออตรงนี้
เนี่ยฮะ ตรงนี้ ตรงนี้
ตรงนี้ฮะ
ตรงนี้ <laughs> นะฮะ โอเค
เริ่มแล้ว
ฮะ เริ่มชอบเลยตรงๆนะฮะ
นะครับ ตัวนี้ก็จะประกอบด้วยเรียกว่าเป็นระบบสเตอริโอ สองจุดศูนย์
ใช่นะครับ
นะครับก็คือเป็นลำโพง full range ขนาด สอง นิ้ว สอง ตัวซ้ายขวานะฮะ
ครับ ครับ
ส่วนตรงกลางเรียกว่าเป็น Passive Radiator ขนาด สี่ นิ้ว หนึ่ง ตัว
ครับผม
นะครับ
นะฮะ
ตัวนี้ก็เรียกว่า เสียงเบสไม่ต้องห่วงด้วยความความนุ่มเลยเพราะ passive ขนาด
คือ Denon เนี่ย
สี่ นิ้ว
ต้องบอกว่าบุคลิกเสียงไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ
ใช่ฮะ
กระจ่างชัดเจนหนักแน่นนะ
ใช่แต่แบบแนวแบบฟังได้นานนะฮะ
นะ ใช่ ฟังได้นานๆนะครับ
เพลงแจ๊สเพลง
เพลง
folk song อะไรเงี้ยถ้าแนว
อ่า เพลง easy listening แบบนี้จะฟังได้นานมากนะครับ
ใช่ใช่ ครับผมก็คือไม่รำคาญนะไม่ใช่ว่า
นะฮะ ใช่ เนื้อเสียง
ฮะ
เขาเรียกเนื้อเสียงละเอียดนะครับ เนื้อเสียงละเอียดละมุนละมุนละไมว่างั้นนะเออ
ใช่เสียงร้องนี่แบบ หนาหนาแน่นๆฮะ
นี่พูดได้ฟังยังพูดฝอยขนาดนี้
ก็แอบฟังมาแล้ว
แอบฟังมาแล้วนะ โอเคนะฮะ โอเค
ฮะ
ฮะ อ่ะมาแกะเปลี่ยนหน้ากากดูสิทำไงนะฮะ
โอเค ครับ
นะฮะ
ตรงนี้ฮะหน้ากากก็จะมีตรงนี้คือสัญลักษณ์ที่อยู่ด้านบน
ฮะ ครับ
ด้านล่างที่เราแงะมาจะมีที่จับนะตรงนี้
นี่ฮะ นี่ฮะ
นะฮะก็ดึงย่นออกไปนะฮะทีละข้างก็ได้
นี่ฮะ
จับนะฮะแล้วก็งอลง
ย่นนะฮะ
ครับผม
เนี่ยฮะแค่ดึงย่นเฉยๆเนี่ยฮะดึง
ครับผม
ดึงย่นเฉยๆนะฮะเนี่ยงัดออกมานะฮะ
นี่ก็ ฮะ ก็ระวังนิดนึงนะฮะต้องตีมือนิดๆ
เนี่ยฮะ อ่า อาจจะช่วงแรกอาจจะขัดขัดเขินเขินหน่อยนึงฮะ
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมแกะเลยนะพี่ช้างเนี่ย
อ่าใช่ฮะมันครั้งแรกเป็นงี้ฮะมันจะเข้ายากเข้ายากนิดนึง
ฮะครั้งแรกเนี่ย ใช่ ฮะ
ถ้าถ้าผ่านจังหวะ <laughs> สอง
ฮะ ใช่ไหมฮะ ครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรกมันจะยากๆครับมันจะขัดขัดนะ
ใช่ฮะเปิดเปิดซิงหน้ากากลำโพง
เออ แต่ว่า แต่พอมันผ่านจุด
อ่ะ อ่ะผ่านมือชายไปแล้ว
จุด บ้านวิ่ง
มันจะมีรอยชอกช้ำนิดหน่อย
มันจะมี นะ
อ่ะชอบสีอะไรฮะพี่ช้าง
นะ
อ่ะสีชมพูเลยเด่นดีฮะ
สีอะไรเลยฮะ ผมสีชมพูเลยแล้วกันนะเอาสีชมพูดีกว่า
อ่ะ เปลี่ยนใจฮะพี่ช้างชอบสีชมพูเอาสีส้ม
อ่าโอเค เดี๋ยวโดนเตะ
ไม่ใช่โดนแตะนะ
นะ นี่ฮะอ่าเวลาใส่นะครับ
ครับ ครับเวลาใส่ก็
เนี่ยฮะเวลาใส่ต้องอ่าบรรจงนะฮะเล็งให้ตรงนะฮะ
เล็งเล็งให้ตรงรู ครับผมฮะ
นะฮะ
โอเคฮะนี่ก็กดใส่เลยนะครับ
อืมนะฮะ
กดให้พ้นนะครับ นี่ฮะ
เนี่ยฮะไม่ยากครับ นี่ให้อยู่ในล็อกว่างั้นเถอะนะครับเนี่ยฮะเนี่ยเสร็จแล้ว
ครับผม ใช่ฮะ เพราะว่าก็มีแค่ guideline มันอยู่แล้ว
เนี่ยฮะเห็นไหมฮะเนี่ยฮะ
อันนี้คือด้านด้านใน
เราก็จะได้สไตล์สีอีกแบบนะอ่ะลองใส่ประกบมาที่ประกบประกบ
ประกบฮะประกบคือต้องกดด้านบนใส่ก่อนนะฮะแล้วกดด้านล่าง
นี่ฮะ อ่าเนี่ยฮะ
ก็ใส่ให้ตรงๆนะฮะ
เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ
แล้วก็กดลงไป
ก็จะได้เป็นอรรถรสของ
ฮะ
อ่าสีส้ม
ฮะสีส้มฮะ
นะฮะ สีส้ม
ฮะ
นะฮะเนี่ยฮะ
ตั้งเลย
อ่าเห็นไหมฮะนี่ฮะ
เป็นไง โอ้เอาเอาขาลองออกแล้วกัน
อ่าเนี่ยฮะก็จะได้บุคลิกสีอีกแบบหนึ่งเห็นไหมฮะ
เป็นไงฮะ ครับผมฮะตอนนี้ก็เป็นสีชมพูเอ้ย
สีฟ้า
สีฟ้าโอ้โหตาลายแล้ว
น่าเห็นไหมฮะเนี่ยฮะนี่ฮะดูฮะคือผมว่าเป็นลูกเล่นที่น่าสนใจ
ฮะ ครับผม
นะครับเพราะว่าผมไม่เคยเห็นลำโพงยี่ห้อไหนที่มีอ่า
ฮะใช่ฮะ
อุปกรณ์แบบนี้มาให้เราได้ปรับเปลี่ยนอ่าเขาเรียกอารมณ์หน่อย
ครับผมฮะ
นะฮะ โอเคก็เดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะพีเตอร์ลอง pair เลยนะฮะลองดูดิฮะว่าจะเป็นยังไงนะฮะ
power เลยฮะ
กด power นะฮะ
ครับผม
นะครับผม นะฮะ
โอเคก็ search หาเลยนะฮะ
นะครับผม
ครับผมกำลัง search หาอยู่นะครับตอนนี้ ก็จะเจอ ENVAYA เลยฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ ก็เชื่อมต่อเลย โอเคฮะ เสร็จปุ๊บ นะครับพี่ช้างเราก็เดี๋ยวผมลองเลือกเพลงสักครู่นะฮะ สักครู่นะฮะเอาเพลงช้าๆสักเพลง นะฮะ ลองฟังดูฮะ
Grace, I watched you sleeping, all worn out and dreaming. You slept through the fall. I know you love this time of year. It always makes you smile. Grace, I watched you breathing, all quiet and peaceful, but you were so weak. When I left that night, I somehow knew the patient heart was finally through. But I never cried. I never cried. Oh, everything falls for a reason.
อือหือเป็นไงพี่ช้างพอละมุน
โอ้โหไปฮะไม่
Gravity pulls it.
คือจริงๆก็ผมต้องบอกว่ามันมันมันไม่ได้เกินความคาดหวังผมหรอกนะครับ เพราะว่า Denon เนี่ยรู้กันดีอยู่แล้วว่าแบรนด์เขามันคุณภาพเนี่ยไม่ธรรมดานะครับนะฮะก็ถือว่าเป็นแบรนด์
ใช่ฮะ
high-end ตัวหนึ่งที่ต้องบอกว่าสำหรับท่านที่ต้องการลำโพงคุณภาพดีๆเลยนะฮะ
ครับผม
ที่เป็นแนวพกพาเนี่ย Denon ตัวนี้คือเป็น generation ใหม่ของเขาที่ผมคิดว่าไม่ควรพลาดนะครับ
ใช่เหมือนเขาย่อเอาเครื่องเสียงบ้านนะ
นะฮะ ใช่
แบบเรียกว่าเสียงเสียงแบบเครื่องเสียงบ้านมาย่อเราไว้ในเนี้ยอยู่ในมือเลย
ใช่ครับนะฮะ
ฮะนี่ละมุนหูเลยฮะ
ใช่ครับผม
เด่นมากฮะเสียงร้อง
ฮะ มีสักแนวไหมฮะลองดูฮะ
ก็อาจจะเร่งจังหวะมาสักหน่อยแล้วกัน
อ่ะลองดูฮะในจังหวะที่เพิ่มให้มันเร็วขึ้นนะครับ
ครับผม ฮะ
Well, you know I was a farmer when I was a younger man, until the fields got paved with asphalt and they took away my land. And now the monument before us, it stands so tall and proud. A glorious new mini mall upon the earth that I once plowed. Oh, I sold my house out in the country to rent a trailer by the mall. It's not so bad, except the kitchen's just a little small. I got a job at the local hardware store where I work till five o'clock. But now they build another home improvement palace down the block. Oh, oh, what's the sense of all this home improvement? Well, I like my home the way it was before. If this is what our town
Easy listening จริงๆพี่ช้าง
เป็นไงฮะเสียงนี่เต็มอิ่มมากเลยนะครับ
เสียงร้องเนี่ยโอ้เสียงร้องเนี่ยมีเสน่ห์มากนะฮะ
ฮะเสียงร้องนี่ชัดเจนนะครับ
ครับผมฮะ
นะฮะ ก็ต้องบอกว่า ยิ่งได้ฟังราคานะ ผมบอกได้เลยว่า เป็นเหมือนเป็นยุคใหม่นะครับของลำโพงคุณภาพดีแล้วแล้วราคาแบบนี้นะ
ใช่ฮะ ระดับ ยี่ห้อระดับเดนนอนฮะ
นะฮะเผลอๆผมว่าทำให้แบรนด์อื่นต้องมานั่งดูเรื่องราคาแล้วว่าเฮ้ย ตั้งราคาสูงไหมเปล่านะครับ
ใช่ฮะ
นะฮะ
เอาเลยดีกว่าตัวนี้
ครับ อยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ราคาไม่ถึงหมื่นนะฮะเนี่ย
ใช่นะครับคือจริงๆแล้ว
ยี่ห้อเดนนอนเนี่ยนะ
ระดับ Denon ผมมองว่าตอนแรกควรจะ
หมื่นอัพฮะ
หมื่นอัพฮะ
ครับผม
นะฮะแต่พอมาบอก หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ฮะ ตอนแรกไม่เชื่อ
ใช่ฮะแล้วก็ทีแรกเลยที่ผมเห็นในรูปนะฮะก็คือนึกว่ามันจะเล็กกว่านี้
นะครับ ฮะ ใช่
แต่นี่โอ้โหไซส์แบบโอ้โห
ฟัง
อัดแน่นมาด้วย
พูดได้ง่ายฮะ
คุณภาพเลยฮะ
ใช่ครับคือแล้วราคาเนี่ยผมบอกได้เลยครับว่าที่ผมบอกว่าหลายๆแบรนด์ต้องหันมามอง Denon เพราะว่าเขาทำราคาแค่นี้เอง
ใช่ฮะ
นะฮะเพราะทุกคนคาดหวังว่า Denon เนี่ยถ้ามา Denon มาเนี่ยต้องมีหมื่นขึ้นแน่ๆ
ใช่ครับแล้วก็ตัว
แต่ไม่ใช่ครับ
ฮะแล้วก็ตัวนี้ก็มีบริการที่
นะฮะ
AppAccThai.Com แล้วสินค้าพร้อมบริการมีกี่สีนะสองสีใช่ไหมครับ
ครับผม มีสองสีฮะแต่ว่าตอนนี้ที่ยังอ่า
ขาว ขาวกับดำนะฮะตัวนี้เป็นสีดำ
ใช่ครับแต่ว่าใช่ฮะแต่คือพูดง่ายๆตอนนี้ที่ยังมีจำหน่ายก็คือมีเฉพาะสีดำ
ครับผมฮะ
นะครับแต่ว่า
หน้ากากก็คือกิน
หน้ากากนี่สี่อันแถมฟรี
เหมือนกันทั้งขาวทั้งดำมีหน้ากากหลายสีเหมือนกันครับผม
นะครับ นะฮะ นะครับผมก็ต้องบอกว่านี่แหละนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีหรืออยากจะเปลี่ยนอัปเกรดลำโพงตัวเองที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้เป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพตัวนี้เลย
ฮะ ใช่ ขยับหูขึ้นมาฟังเลยฮะ
นะฮะ ใช่ครับนะฮะ
ก็ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีฮะ
ใช่นะครับ
ในการ ฟังแบบ smart speaker นะฮะพกพาไปเที่ยวไปไหนก็ได้
อ่า ครับผมจัดส่งทั่วประเทศนะครับนะหรือว่าสำหรับท่านที่อยากจะเข้ามาฟังเสียงนะครับที่ช็อปเรา
นะครับ ครับผม ฮะดูแผนที่หน้าเว็บไซต์ได้เลย walk in โทรนัดกันเข้ามาได้เลยฮะ
ครับเข้ามาได้เลย นะฮะครับผม
ครับผม
โอเควันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับการรีวิวของเรานะฮะอาจจะตะกุกตะกักเล็กน้อยนะครับก็ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ
ฮะ ครับผม
โอเควันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ